สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็น Nissan Sunny Neo ค่ะทุกท่านรถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง นะคะ สวยๆ หน้าหลังเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยน้ำท่วมค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ทุกท่านไม่มีการผ่อนในทุกกรณีเลยนะคะ ราคาต่อรองได้นิดหน่อย ต่อหนักผ่านไปเลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หัวฉีดค่ะ เครื่องเดิมๆนะคะ แห้งๆไม่เยิ้มค่ะทุกท่าน เดินนิ่งเดินเรียบนะคะ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะคะ รถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนค่ะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ ทุกท่าน เครื่องเสียงมีฟังค่ะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะคะ ภายในสวยหรูตามในรูปนี้เลยนะคะ มาพร้อมชุดลายไม้สุดหรูเลยนะคะ ทุกท่าน ดูแพงเลยทีเดียวนะคะ ราคาแค่หลักหมื่นนะคะ ทุกท่านคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่ตำบลดอยมน อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลนัดวันเวลานะคะ สายตรงไปหาผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ